เท่าไหร่
ซื้อเหรอ6 ล้านครับ
6 ล้านเหรอเบอร์888อยู่ปะวะ เอ้ยบูมเบอร์888อยู่ปะ ใครจะขายอ่ะ
อยู่ที่ S
ซื้อผมครับ
ขอซื้อหน่อยสิ ขายเท่าไหร่
ซื้อเหรอ6 ล้านครับ
6 ล้านเหรอ เชี่ยแพงยังวะ เอาไป4 ล้านก่อนแล้วกัน เลขอะไรเดี๋ยวให้อีก2 ล้าน
กระเป๋า76ครับ
76ซื้อ เดี๋ยวให้อีก2 ล้าน
กระเป๋าอะไรครับ
102โอเคได้อีกล้านละเลขอะไร
เลข76ครับ
ติดไว้ก่อนล้าน
ได้ครับ
ไอมินครับเปลี่ยนเบอร์ครับผม
เบอร์ตะวันเลยครับ
อยู่ไหนอะ
นู่นครับ
888ตะวันเปลี่ยนเบอร์ครับ ค่าเปลี่ยนเท่าไหร่อ่ะ
3 ตัว1.2 ล้านครับ
แป๊บหนึ่งนะ ไอ้บูมยืมตังค์หน่อย1.2 ล้าน
โอ้ลุง ผมก็เป็นหนี้เหมือนกัน
102 102ยืมตังค์ก่อนไอ้สัตว์
เท่าไหร่นะครับ
1.2 ล้าน 102เดี๋ยวกูมาคืน เดี๋ยวขายรถเนี่ยขายแท็กคืนเลย
นี่ไง ให้แลกกับแท็กเนี่ย6 ล้านขายให้น้องเปล่า
ไม่
แลกกับแท็กได้ไหม
แท็กมันเท่าไหร่อ่ะแท็กมันขายเท่าไหร่ตอนเนี้ย
มันประมาณ6-7 ล้านครับ6-7 ล้านแบบไม่แต่งเลยอ่ะ
6-7เลยเหรอกูเก็บไว้มันอาจจะราคาขึ้นงั้นกูขาย7 ล้านแล้วกันได้ปะล่ะ
เดี๋ยวผมให้ลุงอีกล้านหนึ่งได้ไหม
โอเค
ได้ครับลุงกระเป๋าอะไร
แป๊บนึงนะกูติดมึงเท่าไหร่แป๊บนึงกูกำลังคำนวณอยู่
ลุงติดผมอยู่ล้านหนึ่งครับ
อ้าวแล้วทำไมมึงให้กูล้านหนึ่งอ่ะ
เบอร์ต้องคืนตังค์ทั้งหมดไป
มึงมึนมันเนี่ยไอ้สัตว์
แล้วก็บวกเงินไปอีกล้านหนึ่ง
ผมต้องโอนให้ลุงทั้งหมด6เท่าไหร่นะ
6 ล้าน
6 ล้าน
6 ล้านกูติดมึงล้านหนึ่ง6 ล้าน
ลุงกระเป๋าอะไรครับ
102
คนที่ชื่อเอ็ดเหลี่ยมเก่ง
ไอ้เหี้ยคนเหลี่ยมเลยสัตว์ แล้วกล่องจูนมันขายเท่าไหร่วะโห10 ล้านป่ะตอนนี้ไอ้เหี้ยกู
ไม่ถึงครับไม่ถึงเขารัดเศษกันผมเห็นเมื่อวานมี
กูเห็นรับเศษ5 ล้านไอ้เหี้ยตอนเนี้ย มารถเข้าละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันไปคันหนึ่งกูต้องใช้เงินไอ้เหี้ย ขาดเวนที่เหี้ยก่อนเนี่ย725 725
ขอบคุณครับ
จะเก็บอีโว7ไว้อยู่นะ
อะไรนะครับ
ครับผมกระเป๋าเลข61ครับ
ร้านเท่าไหร่นะ
1,200,000ครับ เดี๋ยวอันนี้ต้องเตะออกเซิร์ฟนะครับเพื่อเปลี่ยนเบอร์
อืม ครบแล้วผมติดเงินมันล้านหนึ่ง เฮ้ยเออว่ะไอ้เหี้ยขาดอีกล้านหนึ่งไอ้สัตว์ แป๊บนึงขาดล้านหนึ่ง ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยม ขาดล้านหนึ่ง เหลี่ยมหนาเตอะไอ้สัตว์ แหมถ้ากูแบบว่าเล่นคนเดียวนี่กูโดนแดกตังค์ไปแล้วนะไอ้เหี้ยดีนะแชทช่วยบอก แหมจะหลอกแดกซะแล้วไอ้สัตว์